งานหลังคาที่นี่ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว แต่ว่าเราก็จะมีการเสริมเหล็กเนี่ยเข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เสริมเหล็กเลยเนี่ยจะทำให้หลังคาเนี่ยตกท้องช้างได้ ที่ผมประเมินมองดูหน้างานคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณสัก แปดถึงสิบ เมตร เหล็กจันทันแล้วก็เหล็กแปร ในส่วนตรงนี้ผมขยับไซส์เหล็กให้เป็นขนาดสามคูณนิ้วครึ่งทั้งหมดเลย แล้วก็ ทดระยะแอดเนี่ยให้เล็กลง เพราะว่าจะทำให้ ตัวโครงสร้างหลังคาเนี่ยจะไม่ได้ตกท้องช้างนะครับ และในส่วนตรงนี้ ทางผมเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเหล็กเข้าไปด้วย ก็คือพาดเหล็กให้มันเป็นตัวบวก ตรงนี้เราจะใส่เป็นขนาดสี่คูณสอง หมดห่วงนะครับ เรื่องการตกท้องช้างนะครับ สวัสดีครับ ผมสุขุมสอแสงทองการช่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านสราญสิริศรีวารีสองหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูงานหลังคาที่มีฝ้าไม้ระแนงกัน จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่างานหลังคาที่นี่ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว แต่ว่าเราก็จะมีการเสริมเหล็กเนี่ยเข้าไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เสริมเหล็กเลยเนี่ยจะทำให้หลังคาเนี่ยตกท้องช้างได้ ที่ผมประเมินมองดูหน้างานคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณสัก แปดถึงสิบ เมตรค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว เราเข้ามาดูด้านในกันครับ ในส่วนตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟม แล้วก็กุด้วยฝ้าไม้ระแนง งานฐานรากนะครับ ตรงนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยใช้เป็นฐานรากเดิม เพราะว่าทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ลงเสาเข็มเป็นไมโครไพล์ ไอสิบแปด ไว้ทั้งหมดแล้ว เราสามารถขึ้นโครงสร้างหลังคาได้ทั้งหมดเลยนะครับ มากันต่อที่งานโครงสร้าง โครงสร้างเหล็กตรงนี้เราใช้เป็นโครงสร้างไซส์ เอ็กซ์ แอล และเรามีการเสริมเหล็กเข้าไปค่อนข้างเยอะ ตรงนี้เหล็กอาเสด้านหน้าเราใช้เป็นเหล็ก สี่คูณสอง เทิร์นด้วยเหล็ก หกคูณสอง วิ่งเป็นอาเสกรอบของหลังคา อาเสหลังรางน้ำตรงนี้เราจะเบิ้ลเป็นสองเส้น เราจะใช้เป็นขนาดเหล็ก สี่คูณสอง ถัดเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวผม insert ภาพ before after ให้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราจะไม่เห็นเหล็กด้านใน มากันต่อที่เหล็กจันทันแล้วก็เหล็กแปร ในส่วนตรงนี้ผมขยับไซส์เหล็กให้เป็นขนาด สามคูณนิ้วครึ่งทั้งหมดเลย แล้วก็ ทดระยะแอดเนี่ยให้เล็กลง เพราะว่าจะทำให้ ตัวโครงสร้างหลังคาเนี่ยจะไม่ได้ตกท้องช้างนะครับ และในส่วนตรงนี้ ทางผมเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเหล็กเข้าไปด้วย ก็คือพาดเหล็กให้มันเป็นตัวบวก ตรงนี้เราจะใส่เป็นขนาดสี่คูณสองหมดห่วงนะครับ เรื่องการตกท้องช้างนะครับ มากันต่อที่รางน้ำตรงนี้ขาดไม่ได้เลย เราใช้เป็นขนาด แปด นิ้ว บวกด้วยท่อ พี วี ซี ขนาด สาม นิ้ว หมดห่วงเรื่องน้ำล้นราง ฝ้าไม้ระแนงตรงนี้เราใช้เป็นขนาดไม้ สาม นิ้วตัดขอบ วัสดุของไม้ระแนงนี้เราใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ ตรงนี้นะครับเราเนี่ยก็จะติดมอบนะครับอ่ะตัวมอบเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวปิด มุมของไม้ระแนง เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดมุมเลยเนี่ยบางลูกค้าบางคนนะครับก็ชอบเหมือนกันที่ไม่ปิด ลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบ อยากให้มีการปิดด้วยมอบ มอบเนี่ยดียังไง มอบก็คือมันจะปิดรอยต่อของตัวไม้ระแนง ไม้ระแนงของเราเนี่ยจะยาวอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร แต่ว่าหน้างานเนี่ยของคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยที่กว้างเกิน สาม เมตรเนี่ยมันก็จะเห็นรอยต่อของไม้ระแนง เพราะไม้ระแนงเนี่ยมันยาวแค่ สาม เมตร และทีเนี้ยพอเราไม่อยากเห็นรอยต่อเนี่ยจะทำไงก็คือเราต้องติดมอบอ่าอันนี้คือไม้มอบนะครับเนี่ยคือทางเราเนี่ยก็จะปิดให้ทั้งกรอบหมดเลย แล้วก็ปิดรอยต่อ ตรงนี้เพิ่มความสวยงาม หรือว่าถ้าคุณลูกค้าท่านใดเนี่ยไม่ชอบไม้มอบปิดเนี่ยก็สามารถแจ้งเราได้ แล้วก็จะติดให้แบบเปลือยๆเลย เปลือยๆหมายถึงว่าก็ติดแค่ตัวไม้ระแนงที่เป็นแนวนอนเท่านั้นเองนะครับ มากันที่เสารับหลังคากันบ้าง ตรงนี้เราก็ใช้เป็นเสาแผง เสาแผงก็ใช้เหล็กสี่คูณสอง สองเส้นจะอยู่ด้านนอก แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้วห้าเส้นจะอยู่ด้านใน และก็ทำตีนเสาหมดห่วงเรื่อง สนิมขึ้นนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดีๆว่าทำไม ไม่มีไฟเลยและเจาะรูไว้ทำไม เพราะว่าตรงนี้ทางช่างเนี่ยยังทำไม่เสร็จ ทางช่างเขาจะทำเซ็นเซอร์ไว้ให้กับทางคุณลูกค้านะครับ เซ็นเซอร์หมายถึงอะไร เซ็นเซอร์หมายถึงว่าเวลาเราไปที่ห้างสรรพสินค้านะครับ ไปที่ลานจอดรถหรือว่าไปที่ห้องน้ำเนี่ยบางห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ อย่างเช่นว่าเราเดินเข้าห้องน้ำหรือว่าเดินที่ลานจอดรถเนี่ยไฟมันก็จะติด อ่าพอเราเดินห่างออกเซ็นเซอร์เนี่ยไฟมันก็จะดับอ่าทางคุณลูกค้าเนี่ยก็เลยที่ว่าเวลาทางคุณลูกค้าเนี่ยเข้าบ้านมาใช่ไหมครับแล้วต้องมาเดินไปเปิดสวิตช์ไฟเนี่ยมันก็จะเสียเวลาบางทีฝนตกเนี่ยก็อาจจะเปียกได้ทางคุณลูกค้าเนี่ยก็เลยให้เราทำเป็นเซ็นเซอร์นะครับเวลาถอยรถเข้ามาเนี่ยไฟก็จะติดเลย หรืออีกแบบหนึ่งเราก็จะทำให้อีก step หนึ่งก็คือว่าเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะทำให้เป็นสอง step ในส่วนตรงนี้ก็จะสะดวกสบายให้กับทางคุณลูกค้าของเราด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะต่อเติมให้กับทางเราก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 หรือช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ